สวัสดีค่ะ พบกับสุขีในรายการรู้ผ่านเลนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ รายการของเรานะคะ ก็จะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาตินะคะ ที่ในรูปแบบต่างๆ ที่เชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยเห็นเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ศูนย์ศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนสิรินาถราชินีนะคะ อยู่ในพื้นที่ตำบลปากน้ำปานอำเภอปรานบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะได้ชื่อว่าเป็นพื้นที่ป่าคนสร้างนะคะ หรือพื้นที่ป่าชายเลนปลูกที่พลิกฟื้นมาจากพื้นที่นากุ้งล้างนะคะ และยังเป็นความภาคภูมิใจนะคะของชาวตำบลปากน้ำปานอีกด้วยค่ะ ค่ะ อย่างที่คนทราบกันดีนะคะ ว่าป่าชายเลนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็จะเป็นต้นโกงกางนะคะ ที่มีลักษณะเด่นนะคะ มีรากค้ำยันนะคะออกมาจากลำต้นนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยป่าชายเลนเนี่ยมีเพียงแค่ต้นโกงกางเท่านั้นหรือเปล่า มีรากอื่นๆอีกไหมนะคะ วันนี้สุขีนะคะจะพาทุกคนนะคะ ไปทำความรู้จักกับมหัศจรรย์รากไม้ชายเลนนะคะ โดยเราจะมีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ ที่จะมาให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับรากไม้ชายเลนในวันนี้กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปหาพี่เขากันเลยค่ะ ไปกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่กับแขกรับเชิญนะคะ ที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับรากไม้ชายเลนนะคะ เดี๋ยวให้พี่เขานะคะ แนะนำตัวกันก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่จุ้ยนะคะ เจ้าหน้าที่วิจัยจากศูนย์ศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนสิรินาถราชินีค่ะ
ค่ะพี่จุ้ยคะวันนี้ขี่ก็มีเรื่องที่อยากจะถามนะคะ เกี่ยวกับเรื่องรากไม้ชายเลนค่ะ อยากจะทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยในพื้นที่ป่าชายเลนนะคะ มีแค่รากค้ำยันของต้นโกงกางอย่างเดียวไหมคะ
จริงๆแล้วรากไม้ในป่าชายเลนนะคะ มีรูปแบบที่หลากหลาย แล้วก็มากมายหลายชนิดเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับพันธุ์ไม้แต่ละชนิดนะคะ ซึ่งจะมีรูปร่างของรากที่ไม่เหมือนกันนะคะ โดยระบบรากของต้นไม้ในป่าชายเลนเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นส่วนหนึ่งนะคะของการปรับตัวของต้นไม้ในป่าชายเลน ให้สามารถอยู่ได้ในพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังนะคะ แล้วก็เป็นดินเลนนะคะ อย่างที่น้องสุขีถามเมื่อสักครู่นี้นะคะ เกี่ยวกับรากค้ำยันนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นกลุ่มของระบบการปรับตัวของรากไม้ที่เป็นพืชแบบต้นกงกลางนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีทั้งกงกลางใบเล็กกงกลางใบใหญ่นะคะ ลักษณะของรากเนี่ยมันก็จะคล้ายกับสะพานโค้งนะคะ
อืม ค่ะ
โค้งไปโค้งมาสลับกัน มองดูบางทีก็เรียกว่าคล้ายกับสุ่มไก่นะคะ ซึ่งรากค้ำยันเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการพยุงค้ำจุนลำต้นนะคะไม่ให้ล้ม
โอ
ในป่าชายเลนนั่นเอง้ค่ะ
ค่ะพี่จุ้ยคะแล้วที่เป็นรากไม้ที่ย้อยออกมาจากลำต้นเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่ากิ่งไม้ใช่ไหมคะ
อันนี้ใช่ไหมคะ อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของรากของต้นโกงกางเหมือนกันนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะเรียกว่ารากอากาศหรือรากหายใจนะคะของต้นโกงกาง
ใช่ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ซึ่งทำหน้าที่ในการดึงออกซิเจนในอากาศนะคะ ช่วยในการเจริญเติบโตของต้นไม้นั่นเองค่ะ
อ๋อค่ะทีนี้พี่จุ้ยพาหนูไปดูรากชนิดอื่นๆได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่จะพาน้องสุขีไปดูรากอีกหลายชนิดที่พี่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ พร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะถ้างั้นเดี๋ยวพวกเราตามพี่จุ้ยไปดูรากอื่นๆกันเลยค่ะ
นี่ไงคะน้องขีรากไม้ที่พี่จะพาน้องขีมาดู
อ๋อถึงแล้วเหรอคะพี่จุ้ยอยู่ตรงไหนคะ
อยู่บนพื้นดินได้ไงคะ เห็นไหมคะ
อ๋อที่มีลักษณะคล้ายๆกับกิ่งไม้ปักอยู่ที่พื้นเลนน่ะเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่กิ่งไม้นะคะ มันเป็นรากหายใจแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งของรากทั้งหมดนะคะ เพราะว่าระบบรากของต้นไม้ชนิดนี้เนี่ยจะแผ่ขยายเป็นวงกว้างนะคะ คล้ายกับ cable root นะคะ อยู่ใต้ดินนะคะ
ค่ะ
ส่วนที่โผล่ขึ้นมาเหนือดินเนี่ยจะเป็นส่วนที่ใช้ในการหายใจนะคะ
ค่ะ
ซึ่งลักษณะของส่วนที่โผล่ขึ้นมาเหนือดินเนี่ยจะมีลักษณะเรียวยาวนะคะ บริเวณโคนรากถึงปลายรากเนี่ย จะเรียวยาวทั้งแท่งคล้ายๆแท่งดินสอหรือคล้ายเข็มหมุดนะคะ
อ๋อ อ
บางคืรั้งเขาก็เลยเรียกรากหายใจแบบนี้เนี่ยว่า
ม
รากหายใจแบบดินสอหรือแบบเข็มหมุดนะคะ ซึ่งเราจะพบได้ในต้นกลุ่มของต้นแสมขาวหรือแสมทะเล
ค่ะ
ซึ่งต้นที่พี่พาน้องขี่มาดูก็คือต้นแสมขาวนั่นเองค่ะ
อ๋อ อ๋อต้นใหญ่เนี้ยเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าต้นใหญ่ขนาดนี้จะมีรากนิดเดียวเอง
จริงๆแล้วมันเยอะมากนะคะน้องขีจะเห็นว่ามันแหลมๆโผล่ขึ้นมาเหนือดินเนี่ยแผ่บริเวณกว้างเลยอย่างที่พี่ได้บอกไปแล้วนะคะ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวพี่จะพาน้องขี่ไปดูรากอื่นๆกันนะคะ
อ๋อได้เลยค่ะพร้อมแล้วค่ะ
พร้อมไหมคะ นี่ไงคะน้องขี่รากไม้ชายเลนอีกชนิดหนึ่งค่ะที่พี่พาน้องขี่มาดู
อ๋อที่เห็นว่ามันงอๆแบบนี้ใช่ไหมคะพี่จุ้ย
ใช่แล้วค่ะ ส่วนที่งอขึ้นมาบริเวณตรงนี้นะคะ มีลักษณะคล้ายๆอะไรรู้ไหมคะ
อืมไม่แน่ใจเลยค่ะพี่จุ้ย มันเหมือนอะไรคะ
รากที่โผล่พ้นขึ้นมาเหนือดินตรงนี้นะคะ จะมีลักษณะโค้งงอพับคล้ายๆกับข้อพับของหัวเข่า ซึ่งจะส่วนตรงนี้นะคะ
อ๋อ
ก็จะทำหน้าที่ในการหายใจหรือว่าดึงออกซิเจนในอากาศเหมือนต้นไม้ชายเลนชนิดอื่นๆที่พี่พาน้องขี่ไปดูมาแล้วเมื่อกี้นะคะ
อ๋อ
เขาก็เลยจะเรียกรากไม้ชนิดนี้เนี่ยว่ารากหัวเข่านะคะ ซึ่งจะสามารถพบได้ในกลุ่มของพวกต้นถั่วขาว
อ๋อ
ต้นฝาดหรือว่าต้นโปร่งนะคะ
ค่ะ
ซึ่งต้นที่พี่พามาดูเนี่ยก็เป็นรากหัวเข่าแบบของต้นถั่วขาวนั่นเองค่ะ
อ๋อมีความว้าวมากเลยนะคะมีลักษณะคล้ายกับหัวเข่าของเราด้วย
นี่ค่ะน้องเมย์รากสุดท้ายที่พี่จะพาน้องเมย์มาดูในวันนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งรากชนิดนี้เนี่ยเราเรียกว่ารากภูพรนะคะ จะมีลักษณะคล้ายแผ่นกระดานตั้งนะคะโผล่พ้นขึ้นมาเหนือดินนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเราน้ำลงพอดีเราก็เลยได้เห็นรากที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ
อ๋อ
แผ่นกระดานตั้งเนี่ยก็จะทอดตัวยาวเหนือพื้นดินนะคะ คดไปคดมา บางครั้งเนี่ยเราจึงเรียกรากแบบนี้ว่ารากงูนะคะ
ค่ะ
เพราะมีลักษณะคดเคี้ยวคล้ายกับงูนั่นเองนะคะ
ค่ะ
รากชนิดนี้นะคะ ก็จะพบได้ในพืชจำพวกตะบูนตะบันนะคะ อย่างเช่นต้นนี้ที่พี่พาน้องขี่มาดูนะคะ ก็จะเป็นรากของต้นตะบูนดำนั่นเองค่ะ
อ๋อ สวยมากเลยนะคะ มีความแปลกตามากเลย มหัศจรรย์มากเลยค่ะ ค่ะพี่จุ้ยขี่ก็ยังมีคำถามนะคะว่ารากไม้ชายเลนเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงต่อระบบนิเวศของป่าชายเลนบ้างคะ
รากไม้ในป่าชายเลนเนี่ยก็มีประโยชน์เลยอย่างแรกก็คือมีประโยชน์กับต้นไม้เองนั่นเองนะคะ ที่ช่วยในการหายใจแล้วก็ทำให้ต้นไม้เนี่ยเจริญเติบโตได้ดีนั่นเองนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีประโยชน์ในการช่วยเป็นแหล่งหลบภัยให้กับสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กหรือสัตว์น้ำวัยอ่อนด้วยนะคะ เนื่องจากว่ารากไม้ในป่าชายเลนเนี่ยมันมีความสลับซับซ้อนนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ยังช่วยชะลอความเร็วของน้ำทำให้ดินที่มาตะกอนต่างๆเนี่ยสามารถตกได้เร็วมากขึ้น เกิดเป็นแผ่นดินงอกใหม่ได้อีกด้วยค่ะ
มันก็มหัศจรรย์ทั้งรูปร่างแล้วก็ประโยชน์เลยนะคะสำหรับรากไม้ชายเลนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ แขกรับเชิญพิเศษของเรานะคะ พี่จุ้ยนะคะ เจ้าหน้าที่ศูนย์ศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนสิรินาถราชินีนะคะ ขอขอบคุณค่ะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับรู้ผ่านเลนในตอนมหัศจรรย์รากไม้ชายเลนสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากเห็นรากไม้ชายเลนแบบของจริงนะคะ สามารถมาดูได้ที่ศูนย์ศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนสิรินาถราชินี ตั้งอยู่ที่ตำบลปากน้ำปานอำเภอปรานบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะสำหรับครั้งต่อไปนะคะ สุขีจะพาไปรู้ผ่านเลนที่ไหนนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไปเที่ยวที่อื่นพร้อม ๆ กันค่ะสำหรับวันนี้สุขีลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ